ใครอยู่กับไอ้ริวอะ แล้วมันมาถ่ายคู่กันเมื่อได้ มันมันไม่ได้โมเมนต์คู่เลยไม่หรอแล้วมันมาถ่ายคู่กัน นิดเดียวเอง ถ่ายเค้กหน่อยเค้กเป็นห่วงมากเลย
บ๊ายบาย แม่
น้องเนยบ๊ายบายค่ะ แจน
คนถามสั่งเสื้อยังไง
สั่งได้ในไลน์
ไม่ถ่ายกับน้องเหรอ วัชรโรจน์
ดี เอ็ม มาหาจีจีก็ได้ค่ะ
สั่งได้ในอ่าสั่งได้ในทวิตจีจีนะคะ
ดี เอ็ม มาก็ได้ค่ะ
ดี เอ็ม มาก็ได้ค่ะ มาริวยังไม่กลับนะคะ จี bye bye เนสค่ะ ยินดีค่ะ อ่าริวอยู่อีก stream นึงนะคะ
นี่กล้องนี้กล้องนี้
stream ถึงมาก แม้มากันเยอะ
ปีกับมีโอ้ย ไม่ใช่นะ
เอาลูกเขายัง เอาลูกเอาลูกเขายัง อ่ะลูกเข้า ใครถ่ายอ่ะใครถ่ายอ่ะ
กูเหนื่อย
เก๋ถ่ายต่อมาถือให้
ไม่กูไม่ใช่ลูกเขา กูเป็นญาติ
เป็นป้าหรือว่าเป็นอะไรพี่
กูเป็นไอ้อี
ค่ะขอบคุณค่ะ
แฟนโฟกัสไหมคะแฟน
นานๆทีเขาควรจะครบ
อยู่ตรงนี้เหรอไม่ใช่ตรงนี้
ใหญ่อะพี่เอามันใหญ่อะ
คนพร้อมกันสามสี่
อ๋อ ถ่ายได้ไหมเนี่ย พี่จุ๋มเข้าเร็ว แต่จะออฟพี่จุ๋มเข้าเลย
เดี๋ยวเราให้ปุ้ยถ่ายให้
พี่สุเอาเอาเอากล้องพี่
อ่าติดต่อได้ในทวิตจีจีนะคะ
มีไหม ทวิตผู้หญิงของมัทราโรด บอก
RiewJi GirlGang นะคะ สามารถสั่งเสื้อได้ใน RiewJi GirlGang นะคะ ในทวิตเตอร์นะคะ
ถ่ายให้พี่จุ๋มหน่อย
เฮ้ย ไอ้ฟ้า
พรุ่งนี้วันที่ห้าใช่ไหมครับ
วันนี้ใช่พรุ่งนี้ที่ห้า
คุณแม่
มาเรียนวันที่หกซ้อมลีลาศนะ
คุณแม่เอา
หกเจ็ดซ้อมลีลาศนะ
ไม่ไปไม่ได้นะเบน
ซ้อมเริ่มสิบโมงเลยเหรอ
สองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม
หนูเปลี่ยนเวลาเหรอ เขาเขานัดสิบโมงเลยเหรอ โอเคเจอกันบ๊ายบาย
สิบโมงเออพอดีไปหา
ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนอะไร ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนวันไหน
เธอไม่ได้ไปหกกับเจ็ดแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินก็ได้เจอ เขาไม่เลิกเร็วก่อน
ติมอยากเห็นไหมคะ
ส่งอาหารน่ะ
มึงคุยกับเขาบอกเขาไปเขาอยู่
อยากเห็นรูปคู่ไหมคะสตีฟพิมพ์มาเร็วพิมพ์มาเร็ว
ถ่ายคู่กันหน่อย
สิบโมงหกกับเจ็ดสิบโมงสิบโมง
นี่มีคนมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวันวันที่เจ็ดว่ากัน
นี่ดู
ไหมอ่ะ
มาเต็มเลย แป๊บนึงนะคะ
อะไรก็ได้ครับ
มีไหม
ไปแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับยังไงก็ต้องไปที่รถอยู่ดีไหม
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ
มีบอลตั้งมือปีอยู่
ขอรูปคู่ขอรูปคู่ก่อน ขอรูปคู่ก่อนแป๊บนึง ขอพี่ริวก่อน ขอรูปคู่แป๊บนึง
มาดิว
เอาไป ไปบอกไปบอกมันไปบอก
ไอ้นิวมาถ่ายคู่กับเบนใช่ปะ
ใช่ใช่
กลัวกลัวใจไม่เย็นแล้วตอนเนี้ย หายใจแป๊บอ่ะ โอ้โห เค้กกูจืดเลย จริง เค้กกูจืดจริง อืมอืมอืมอย่าเพิ่งตีกัน
ใช่ไหมครับพูดคันมากเลย
พี่แจนพี่แจนปิดดิ
ใครจะปิด เปิดแม่สองอันเลยเปิดแม่สองเครื่อง
รวยเน็ตลงไป เอาเกินเอายิ้ม
โอเคเนาะขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
กลับแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ที่รถ เออ
เอง
เซฟี่คู่ไหม
หันหน้ามา
มาเร็ว
เร็ว
ฮัลโหลครับ ครับเดี๋ยวออกแล้วครับ
มาเร็ว
ครับครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เฮ้ยแป๊บนึง
แป๊บนึงใครเหรอก็นึกว่าแป๊บนึงกับเขา
เอานี่ใครวะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ไม่ไหวละไหวปะนะ เค้กหวานมากเลยกูจะตาย
สองสาม เร็วหนึ่ง สอง
โดนด่าสิครับรออะไร
อันนี้มันใหญ่อ่ะทำไมมันถึงใหญ่
มันใหญ่ขึ้นใช่ไหม
เออมันใหญ่
แล้วแต่
ขอรูปคู่เซลฟี่สิบรูป
สิบรูปรูปเลยเหรอ
ก่อนมาก่อน
อ่ะอันนี้สุดท้ายนะครับ
สุดท้ายอันนี้นี่ในมือในมือเราอันสุดท้าย
สิบรูป
เหนื่อยเลยนะอ่ะมาอันสุดท้าย สุดท้าย มันรวมไม่ได้วะ
โอเค ขอบคุณนะคะกลับแล้วนะครับ
ครับไป
ขอบคุณมาก
ท้ายสุดท้ายสุด
ไม่มีท้ายสุดบีก
ขอบคุณครับ
เบนเบนก็เร็ว bye bye stream หน่อย
บ๊ายบายเจอกันนะครับ
เร็วสุดไหมเนี่ยเร็วเดินไปนู่นแล้วเนี่ย
เจอกันที่นิโก้
ครับ
ตอนบ่ายครับ
ตาม
กลับบ้านปลอดภัยทุกคนครับเจอกัน
เฮ้ยไม่ได้พี่ต้องไปหาจี
ไม่หล่น
ยังไม่หล่นยังอยู่ดี
ไม่เขาห่วงมากเลยเมื่อกี้ คือถ้าหล่นปุ๊บ ไม่มีให้กินเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้จุด stream ใหม่ดิ
เฮ้ย ไม่ฉันเค้กเป็นหล่น เดี๋ยว เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวไม่ได้กินอ่ะ มีความกังวลอ่อน
มาหนูมองไม่เห็น
ไหนบอกลดน้ำหนัก ช่วยกินข้าว
แล้วลูกชิ้น
พี่แก่ทำคิดกางเกงหลบก่อนเร็ว
เบนเมื่อไหร่ป้ายเนี้ยหวยจะออกสักทีอ่ะ
อ่า
เปลี่ยนป้ายแล้วยังไม่เห็นป้ายจะมาเลย
เปลี่ยนยัง
มันจะเป็นเลขนี้ไหมอ่ะ
ไม่มันจะได้เลขใหม่นะ
น้องเข้ารถแล้ว เนี่ยจะซื้อหวย
รอรอซื้อเลขใหม่
เบนระวังเค้กเลอะรถ เบนขนมขนม ปวด ขนมหรือปวดปวดใช่ไหม ปวดบอกมัน มืดบ้าดาว ตึบ อะไรจะมืดขนาดนี้ โหไม่เห็นจิระโรดเลยอะ อะไรคือการไม่เห็น
ละโลดไหมคะ
มันมืดมากเลยอะ
เต้าหวยเหรอครับ ไม่ใช่เต้าหู้
ขอบคุณค่ะ
เธออร่อยไปหมดอะ
โอเคค่ะ
อร่อยจริงนะ
เออ ระวังระวัง เค้กระวังมันหล่น อะไรคือเดี๋ยวก็หมดวะ
หรือว่าไม่ถึงบ้านเนาะ
เดี๋ยวมันจะโดน
ไอ้ดาวไปยืนหัวแถว
ไอ้ดาวไปยืนหัว
หัวแถวเลยเหรอ
เออจะได้เห็นแทนไปหารถ
นี่
รถอยู่ไหนวะรถอยู่ไหน
มาเร็วไปแล้ว นั่นมาเร็วก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะ
บายบายมาเร็ว
มาเร็ว มาเร็ว โอ้ยแวนแวนแวน ต้องไปยืนตรงไหนกัน
น้องตีวงได้ไหม
ได้อุ้ยเราต้องเลื่อนอีกไหมอ่ะ
เออเออเราเลื่อนหน่อย
ไปรถเลี้ยว
ระวังรถนะลูกระวังรถนะ
อ่าเบนก็จะออกรถก็จะ
เบน
เบนกลับเข้าไป
เบนถอยไปก่อน เบนต้องถอยกลับ
มี
บังคับให้ถอยก่อนนะ ก็มันทิ่มมาขนาดนี้ไม่ให้น้องถอยได้ไง
นี่ไงแท็กซี่ขนม
เฮ้ย แท็กซี่ข้างหลังมาให้ฉันหน่อย
มาแล้ว เบนมาแล้วค่ะ
ไป
เบนเบนเบน
เบนไม่ต้องตาม
เจอกันพรุ่งนี้นะ เห็นอะไร
แท็กซี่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  ต่อเลยเหรอ
มองไม่เห็นจริง มุดตื้อตื้อตื้อ
น้องกลับแล้วนะคะ ใครจะสั่งเสื้ออย่าลืมเข้าไปในทวิตจีทีนะคะ
สั่งได้
ตัวละเท่าไหร่
สำหรับวันนี้อ่ะสวัสดีค่ะ
เสื้อเดียว
เอาสองตัวสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีดำสีขาวนะคะ มองไม่เห็นพี่
ตัวละสองร้อยนะคะสองตัวสามร้อยห้าสิบถูกกว่าห้าสิบบาท
อุดหนุนได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ